ก่อนจะออกไปข้างนอกมีเรื่องมาเล่า เมื่อคืนเนี่ยฝันว่าไปเดินอยู่ใน เอ่อห้างสรรพสินค้าคล้ายๆแบบโฮมโปรแบบเครื่องของใช้ในบ้านนะ แต่ว่าในนั้นมันเป็นมันเป็นเหมือนที่ที่ขายเครื่องเขียนอุปกรณ์การเขียนให้น้องๆนักเรียนที่เรียนศิลปะ เรียนวาดรูปอย่างเงี้ยไปซื้อกระดงกระดาษกัน แล้วผมก็ฝันว่า <coughs> มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอ่ะตัวรูปลักษณ์แบบคล้ำๆหน่อยนะเด็กผู้ชายนะเหมือนเด็กเด็กช่างอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นเรียนศิลปะมาสะกิดถามผมว่าพี่พี่ประโยคเนี้ยมันแปลว่าอะไร และเขาก็ร้องเพลงให้ผมฟังว่า <coughs> จากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาสองเราที่สายันร้องเท่านี้แหละ ผมก็จะตอบเขาเลย แต่ผมดันสะดุ้งตื่นก่อน ก็เลยคิดว่า อาจจะเป็นรหัสลับอะไรบางอย่าง เลยมาบอกว่าเผื่อใครจะรู้จะได้มาบอกกันว่า มันคือรหัสลับอะไร หรือว่าจะเป็นการใบ้หวยเป็นในๆหรือเปล่า ใครรู้แล้วช่วยโพสต์บอกด้วยนะครับ แฮ่